สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว วิทย์.นาวัง วันนี้จะพาพี่น้องมากินตำขนมเส้นครับพี่น้อง วัตถุดิบของเราก็มี ขนมเส้นนะครับผมหรือขนมจีนนี่แหละ แล้วก็มี ถั่วฝักยาวครับผม ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็มี พริก นะครับ มีพริกแห้งกับ พริกสดนะครับใส่กันมันก็หอม น้ำตาลปี๊บนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น หัวแครอทครับ หัวแครอทนี่เอามา แต่งเติมสีสันนิดนึงนะครับ แต่มีแหนมนะครับ แหนมหมูนะครับเป็นแท่งมาหั่นหั่นหั่นอันนี้ก็เพิ่มสีสันให้มันมีความอร่อยขึ้นมานิดนึงครับผม มี น้ำมะขามเปียกนะครับผม น้ำมะขามเปียกคั่นคั่นนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้สุดท้ายนะครับ นี่ครับปลาร้าครับผมน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าต้มนะครับ นะ พร้อมแล้วพี่น้อง ไปเบิ่ง วิธีการเฮ็ดอันครับผม พร้อมแล้วก็มาตำกันครับพี่น้อง อ่ะใส่พริกลงไปครับ
อ่ะตามด้วยถั่วครับผม ถั่วฝักยาว แครอทครับ น้ำมะขามเปียกครับผมใส่น้อยนึงเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว ปลาร้าครับน้ำปลาร้า ใส่น้อย น้ำปลาครับ ใส่หลายเดี๋ยวมันเค็ม ผงนัวครับผงนัว ใส่เพื่อความกลมกล่อมน้อยนึงนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วย ขนมจีนครับ
นะ เสร็จแล้วพี่น้องไปกินกันครับผม สวัสดีครับมาเสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วเมื่อกี้ เพราะงั้นก็ หมูหมูหมูยอนี่บ่ได้ใส่ไปนะครับผม แต่ว่ามาโรยที่หลังนะครับขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ วันนี้มีผักกับอะ ขาดบ่ได้คือผักขานี่แหละนะครับแล้วก็มี ผักชีลาวนะครับ ตัวผู้นะ แล้วก็ผักกระแยงคือเก่ากินติดต่อกันหลายมื้อแล้ววันผักกระแยงผักขาเนี่ยผักชีเนี่ยเพราะเป็นยังครับมันเป็นผักนะ อ่ะเอาหลายครับพี่น้อง นำ อืม ออกจนพูนเลยบาดอืม ใส่มือสิคือบ่เนาะ อืม ใส่มือ อืมเส้นบ่ได้ตัด ครับว่าบาด โอ้ อืม อืม เฮ้ยคำใหญ่ไปหน่อย <laughs> ตัวต่อไปอะไร อืม อืม หาผักกับมายากพี่น้องผมมื้อนี้ อะไรมาอะไรก็ยากตลาดก็ปิดเนื่องด้วยตัว โรคโควิดนี่แหละนะผมซื้อมาตุนไว้ ตำขนมเส้นขนมจีนเนี่ย แล้วแต่สูตรผู้ใดได้พี่น้อง ของผมเนี่ยผมจะมาใส่ผักน้ำ ใส่น้ำมะขามเปียกนะ มันจะนัวขึ้นอีก กินไปเช็ดเงี้ยไปพี่น้อง ผักซี่ลาวเนี่ย บางที เขาเจ้าพ่อบอกให้ฟังว่า กินหลายบ่ดีเด้อหำ กินตัวมันสิแห้งว่าซั่น ผู้เฒ่าบอกนะจักสิแม่นบ่แม่น อืมอืม บ่กล้าใส่เส้นหลายพี่น้อง ย่านกินบ่หมด แต่ส่ำนี้ก็อืดแล้ว ปวด ตักก็ตักยากอืม อืม อืม โอ้ ตัวทั้งหลายก็จะเป็นแล้วพี่น้อง เผ็ดแล้วบัด ช่วงนี้พายุกับเขา บรรยากาศดีดี นั่งอยู่กับจักสิคิดหาเมนูหยัง ได้หาง่ายง่ายๆเครื่องง่ายๆอยู่ในบ้าน <laughs> อืม อืม ไปกินมันเกิดหรอ อืม อืม ผักบอ ไล่เขา อิ่มแล้วครับพี่น้องโอ้ย เผ็ดแห้งนะครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆการกินซูดซีดซูดเซียดเสียงดังนะครับผมแต่มันก็ได้อรรถรสไปอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับขอฝากอีกคลิปนี้คลิปหนึ่งนะครับ ตำขนมเส้นนะครับหรือว่าตำขนมจีนนะ แถวบ้านผมเอิ้นตำขนมเส้นนะครับเฮ็ดได้ง่ายนี่แหละกับข้าว หาง่ายๆแถวบ้านมาเติมเหมือนผักมันแต่ว่าตลาดช่วงนี้ไปตลาดหาซื้อผักหายากดีนะครับผมครับ ขอฝากคลิปไว้นะครับผมตำขนมเส้นนะครับจากวิทย์นาวังนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับคนหัวโต Channel นะครับผมแล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ก็เป็นคนหัวโตนะครับผมฝากติดตามนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้อิ่มแห้งแล้วก็เผ็ด <laughs> ครับผมขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ